สวัสดีนักเรียน ในระดับชั้นป ห้า ทุกคนนะครับ ก็ สำหรับในวันนี้นะครับ ครูก็จะมาสอนในเรื่องของ ระบบ ย่อยอาหารนะครับ ซึ่ง อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ เรื่องของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ด้วยสถานการณ์ การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะ เดินทางมาเรียนได้ตามปกตินะครับ ครูเองก็ต้อง ได้จัดทำนะครับ คลิปวิดีโอ เกี่ยวกับ การสอนนะครับ เรื่องของระบบการย่อยอาหารนะครับ ให้นักเรียนได้ ไปศึกษานะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ผ่าน คลิปวิดีโอนะครับ ที่ครูได้จัดทำในวันนี้นะครับ ซึ่ง พวกเราจะได้เรียนในเรื่องของระบบย่อยอาหาร แล้วก็ระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ในระดับชั้นป ห้า เนี่ยนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะสอนเรื่องของระบบย่อยอาหารก่อนนะครับ ส่วนเรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะนั้นนะครับ ก็ จะได้เรียนในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่ง ระบบย่อยอาหารนะครับ เป็น ระบบที่สำคัญนะครับ จริงๆแล้วในร่างกายของเรานะครับ มีระบบต่างๆหลากหลายระบบมากนะครับ อย่างเช่นระบบไหลเวียนเลือด ระบบขับถ่ายปัสสาวะ นะครับ ระบบผิวหนัง ระบบประสาทนะครับ หลากหลายระบบนะครับ แต่ในระดับชั้นป ห้า เราก็จะเรียนอยู่เบื้องต้นนะครับ ก็สองระบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวในระบบอื่นๆ พวกเราก็จะได้เรียนรู้ ต่อไปนะครับ นั้น ในเรื่องของระบบย่อยอาหาร นะครับ เราเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า digestive system นะครับ นะครับ ก็คือระบบย่อยอาหาร นะครับ เรื่องของการย่อยอาหารนะครับ ความหมายก็คือและความสำคัญของระบบย่อยอาหารนะครับ ก็คือกระบวนการแปรสภาพอาหาร นะครับ ที่ ให้มันขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็ สามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์นะครับ จริงๆแล้วความหมายก็คือการแปรสภาพ ของสารอาหารที่มีโมเลกุลใหญ่ นะครับ และละลายน้ำไม่ได้นะครับ ให้เป็นสารอาหารที่มีโมเลกุลเล็ก นะครับ จนสามารถละลายน้ำได้ แล้วก็ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะครับ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ นะครับ ได้โดยการอาศัย ขบวนการเชิงกลและก็ขบวนการเชิงเคมี นะครับ นี่คือความหมายโดยคร่าวๆนะครับ เรื่องของการย่อยอาหาร กระบวนการย่อยอาหารนะครับ ที่ครูพูดไปนะครับ มีอยู่สองลักษณะก็คือกระบวนการย่อยอาหารเชิงกล แล้วก็กระบวนการย่อยอาหารเชิงเคมีนะครับ การย่อยอาหารเชิงกลก็คือเป็นการบดเคี้ยว ให้มี อาหารให้มีขนาดเล็กลงนะครับ เช่นการบดเคี้ยวในปาก นะครับ การย่อยอาหาร ที่เป็น ทางเคมีนั้นนะครับเป็นการย่อยที่ต้องใช้เอนไซม์นะครับเอนไซม์ก็คือน้ำย่อย มาช่วยทำให้โมเลกุลของอาหารมันมีขนาดเล็กลงนะครับเช่นเปลี่ยนโมเลกุลของ แป้งให้เป็นน้ำตาล นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับในเรื่องของ ระบบทางเดินอาหารหรือระบบย่อยอาหารของคนนะครับมันจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนนะครับ ถ้า พวกเราได้สังเกตนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดเนี่ยนะครับ ระบบย่อยอาหารของคนจะเริ่มต้นจากปากก่อนนะครับ oral cavity นะครับ ส่วนที่สองก็เป็นคอหอยนะครับ pharynx นะครับอันที่สามก็คือข้อที่สามก็คือ esophagus นะครับหลอดอาหารแล้วก็ stomach กระเพาะอาหาร นะครับ แล้วก็ลำไส้เล็ก small intestine ลำไส้ใหญ่ large intestine colon นะครับ และข้อที่เจ็ดก็คือ anus นะครับก็คือทวารหนัก ในกระบวนการต่างๆเหล่านี้นะครับคือกระบวนการย่อยอาหารนะครับจากบนสู่ล่าง นะครับ กระบวนการที่หนึ่งนะครับกระบวนการที่หนึ่ง นะครับ ในช่องปากนั้นนะครับก็เป็นกระบวนการการย่อยอาหารเชิงกลนะครับต้องมีการอะไรครับมีการบดเคี้ยวอาหารนะครับเดี๋ยวเราเรียน ในสไลด์ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรียนจะจะได้เรียนในสไลด์ต่อไปนะครับนักเรียนจะดูนะครับจากสังเกตในภาพเนี่ยนะครับระบบย่อยอาหารเริ่มต้นจากนะครับปาก ผ่าน หลอดอาหารนะครับเข้าสู่กระเพาะอาหารเข้าสู่ลำไส้เล็ก นะครับผ่านลำไส้ใหญ่ผ่านทวารหนักอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนให้ดูจากแนว แนวด้านบนลงลงมาข้างล่างนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ช่องปากนะครับการย่อยอาหารเริ่มต้นจากช่องปากนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าปากเนี่ยเป็นอวัยวะแรกของระบบย่อยอาหาร นะครับมีส่วนประกอบสำคัญก็คือ ฟันนะครับฟันมีความสำคัญในเรื่องของการบดเคี้ยวอาหารทำให้เศษอาหารเล็กลง นะครับทำให้อาหารเล็กลงนะครับกระบวนการย่อยอาหารเริ่มต้นที่ปากก่อน นะครับ ใน ในปากของเราก็จะมีต่อมน้ำลายนะครับก็จะขับน้ำลายออกมานะครับซึ่งมีน้ำย่อยอะไมเลสนะครับหรือไทยาลินนะครับ ออกมาคลุกเคล้า นะครับจริงๆแล้วกระบวนการย่อยในปากเนี่ยนะครับก็จะมีฟัน มีต่อมน้ำลาย นะครับแล้วก็มีลิ้นด้วยนะครับ ต่อมน้ำลายเนี่ยจะขับน้ำลายซึ่งน้ำในน้ำลายเนี่ยเราจะเรียกว่าน้ำย่อยอะไมเลสนะครับเข้ามาคลุกเคล้านะครับช่วยในการ ย่อยแป้งนะครับย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาล นะครับเวลา เราจะสังเกตเห็นว่า ทำไมถึงย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลอย่างเช่นเวลาเรา อมข้าวเหนียวนะครับลองเอาข้าวเหนียวโดยที่ไม่ได้เคี้ยวนะครับอมอมไว้ นะครับสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกว่ามันมีรส ออกหวานแต่ไม่ที่จะหวานเหมือนน้ำตาลนะครับรู้สึกว่ามันมี เอ่อเหมือนมีรสหวานอย่างเงี้ยนะครับก็คือกระบวนการ ของ ต่อมน้ำลายที่มันหลั่งออกมานะครับ มาคลุกเคล้ากับข้าวนะครับก็เป็นการเริ่มกระบวนการก็คือย่อย ย่อยแป้งนะครับเพราะข้าวมันเป็นแป้งนะครับ ก็เปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเหล่านี้นะครับเป็นต้น ต่อไปลิ้นนะครับลิ้นก็เป็นกล้ามเนื้อที่ สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วใน หลากหลายทิศทางนะครับทำให้ ช่วยในการกลืนทำให้ทำหน้าที่ในการรับรสอาหารนะครับเพราะที่ลิ้นนั้นจะมีปุ่มรับรสที่เรียกว่า เทสบัตนะครับ จะมีในลิ้นเนี่ยจะมีจุดที่รับรสอยู่สี่ตำแหน่งนะครับนักเรียนดูภาพประกอบนะครับ รสหวานรสหวานจะอยู่ตรงไหนนะครับจะอยู่บริเวณปลายลิ้นนะครับที่เป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน ก็จะมีหน้าที่ในการรับรสหวาน นะครับรสเค็ม รสเค็มก็จะอยู่บริเวณปลายลิ้นนะครับที่เป็นช่องสีฟ้าๆนะครับนักเรียนสังเกตดูช่องสีฟ้านะครับจะทำให้เราสามารถ รับรสเค็มรสเปรี้ยวก็จะอยู่บริเวณข้าง ข้างลิ้นนะครับส่วนรสขมก็จะอยู่บริเวณโคนลิ้นที่เป็นสีม่วง นะครับนี่คือลักษณะของตำแหน่งต่างๆนะครับลิ้น ลิ้นก็ทำหน้าที่ในการคลุกเคล้าอาหารนะครับช่วยคลุกเคล้าอาหารในปากเรานะครับกระบวนการย่อยเริ่มแรกจากปากนะครับ ในช่องปากของเรานะครับเริ่มจากฟันบด บดเคี้ยวอาหารลิ้นช่วยในการคลุกเคล้าแล้วก็ มีการหลั่งนะครับน้ำลายนะครับนะครับ จากต่อมน้ำลายนะครับเพื่อมาย่อย ย่อยแป้งนะครับให้เป็นน้ำตาลในกระบวนการเริ่มแรกก็จะเกิด ขึ้นต้นที่ปากก่อนนะครับหลังจากนั้น เรามาดูนะครับ การเคี้ยวนะครับการเคี้ยวอาหารนะครับ ถ้าเราเคี้ยวอาหารดีเนี่ยมันจะส่งผลต่อสุขภาพสุขภาพของเราอย่างไรนะครับคุณมีวิดีโอให้พวกเราได้ดูนะครับลองดูนะครับ
เคี้ยวดีสุขภาพดี คุณคุณฟังไม่ผิดหรอกค่ะ กระจ่างจิตได้ศึกษามาอย่างดีนะคะว่า การดูแลสุขภาพอย่างที่คุณคุณรู้ว่ามีหลากหลายวิธี การออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ หรือแม้แต่การกินดีอยู่ดี โดยเฉพาะการกินอาหารหรือเคี้ยวอาหารที่ถูกต้อง ก็จะช่วยให้สุขภาพดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำคัญอย่างไรเหรอคะ การเคี้ยวนี่ช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมอาหารได้ดี ช่วยควบคุมน้ำหนัก เพราะการเคี้ยวอาหารนานๆ จะช่วยให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้น ช่วยย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น ลดปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อและท้องผูก รวมถึงช่วยให้ฟันแข็งแรงด้วยนะคะ แต่จะเคี้ยวอย่างไร ถ้าเป็นอาหารที่นิ่มๆ เช่นข้าวหรือขนมปัง เคี้ยวประมาณ สิบ ครั้งค่ะ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์และผักก็เคี้ยวประมาณ ยี่สิ สิบถึงสามสิบ ครั้ง แต่ถ้ายังรู้สึกว่าไม่ละเอียดก็ให้เคี้ยวเพิ่มนะคะ ไม่ใช่ว่าครบ ยี่สิบ ครั้งแล้วยังไม่ละเอียด คุณคุณก็กลืนเลย เดี๋ยวจะติดคอได้นะคะ แถมทำให้ระบบย่อยอาหารไม่ได้ด้วย รู้อย่างนี้แล้วลองปรับพฤติกรรมการกินหรือการเคี้ยวอาหารกันหน่อยนะคะ เพียงแค่ใส่ใจเพิ่มขึ้น คุณคุณก็จะมีสุขภาพที่ดีได้ทันตาเห็นค่ะ เลิฟเลิฟกระจ่างจิตไปแล้ว สวัสดีค่ะ
อ่านะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ากระบวนการเคี้ยวอาหารนะครับ นั้นมีความสำคัญนะครับ เริ่มจากช่องปากนะครับ เคี้ยวอาหารนะ ก็มีผลต่อการมีสุขภาพที่ดีได้นะครับ ถ้าเราบดเคี้ยวอาหาร ให้ละเอียดนะครับ เวลาที่อาหารส่งต่อจาก ปากนะครับ เข้าสู่หลอดอาหารเนี่ยนะครับ ก็จะ เข้าสู่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเราก็จะไม่ได้ทำงานหนักมากเกินไปนะครับ เพราะกระบวนการย่อยนั้น ถูกย่อยมาดีจากเริ่มตั้งแต่ปาก นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับ จริงๆแล้ว หลังจากกระบวนการเคี้ยวนะครับ เราก็จะส่งอาหารผ่านด้วยการกลืนนะกลืนก็จะผ่านอะไรครับ ผ่านหลอดอาหารนะซึ่งก็ผ่านคอหอย นะผ่านคอหอยจริงๆแล้วมันจะมี ส่วนที่เรียกว่า กล่องเสียงหรือฝาปิดกล่องเสียงนะครับ หรือว่าหลอดลมต่างๆ เหล่านี้นะครับ ในระหว่างที่เราเคี้ยวอาหารหรือกลืนอาหารนะครับ หลอดลมก็จะมีการปิด แต่ถ้า ถ้าหลอดลมไม่สามารถปิดได้นะครับ ไปทำให้อาหารเศษอาหารเนี่ยเข้าไปในหลอดลมได้นะครับทำให้เกิดการสำลักอันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการ การเคี้ยวอาหารและการกลืนนะ ต่อไปนะครับ หลอดอาหารนะครับ หลอดอาหาร peristalsis นะครับ หลอดอาหารก็คือท่อนะครับ ท่อลำเลียงอาหารที่อยู่ด้านหลังของหลอดลมนะครับ แล้วก็ทะลุกระบังลมไปต่อกับปลายส่วนบนของกระเพาะอาหารนะครับ หลอดอาหารจะทำหน้าที่ลำเลียงอาหารที่เราเคี้ยวแล้วลงไปในกระเพาะอาหารโดยการบีบรัดของ ผนังกล้ามเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นหลอดอาหารมีความสำคัญแต่ไม่ได้มีการย่อยนะครับ แต่เป็นส่วน ลำเลียงนะครับ มีการบีบรัด นะครับ เพราะฉะนั้น มีการหดตัวจริงๆก็คือการหดตัวหรือว่าหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่ส่งอาหารเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารนั่นเอง ส่วนที่สามนะครับ ส่วนที่สาม กระเพาะอาหารนะครับ ส่วนที่สี่นะครับกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหาร ก็เป็นอวัยวะที่ต่อจากหลอดอาหาร นะครับ ในกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับพออาหารเข้าไปสู่ใน กระเพาะอาหารแล้วนะครับ ในกระเพาะอาหารก็จะขับน้ำย่อย นะครับ ขับน้ำย่อย เพปซินนะครับ ซึ่งจะช่วยย่อยอาหารประเภทโปรตีนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ เห็นไหมว่ากระบวนการย่อยอาหารเนี่ยนะครับ ในแต่ละมื้อที่เรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยนะครับ อาหารจะใช้เวลาย่อย สามถึงสี่ ชั่วโมง นะครับเช่นเราทานอาหารตอน เจ็ดหรือแปดโมงเช้าเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาย่อย สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะพอดีกับอาหารมื้อเที่ยง ที่เราจะทานในมื้อต่อไปพอเราทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จก็จะสู่กระบวนการย่อย อีก สามถึงสี่ ชั่วโมง นะครับก็จะไปจบที่อาหารตอนเย็นเห็นไหมกระบวนการต่างๆนะครับถ้าเรา กินอาหารได้ตรงเวลาเนี่ยก็จะไม่มีผลต่อ ต่อการเกิดโรคกระเพาะอาหาร นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า กระบวนการย่อยอาหารในกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับก็มีส่วนสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้น เริ่มต้นจากการเคี้ยวถ้าเราเคี้ยวอาหารไม่ดีกระเพาะทำงานก็ จะทำงานหนัก นะครับเคี้ยวไม่ละเอียดเคี้ยวไม่ อ่าไม่ดีก็กลืนกลืนรีบกลืนอาหารก็จะทำให้กระเพาะเราทำงานหนักมากนะครับนี่ขนาดว่า ปกติทำงานอยู่ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับถ้าเราทานอาหารไม่ไม่ได้ย่อยอาหารจากปากที่มัน ละเอียดจริงๆเนี่ยก็ทำให้กระเพาะทำงานหนัก นะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของกระเพาะอาหาร นะครับก็จะมีส่วนของผนังกระเพาะอาหารต่างๆนะ นะนี่ดูนะครับภาพ การบีบตัวของกระเพาะอาหารต่างๆนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับว่ากระเพาะอาหารนั้นมีการบีบตัว นะเพื่อย่อยอาหาร นะครับกระบวนการย่อยย่อยที่ปากไม่พอนะครับต้องย่อยที่กระเพาะอาหารนะครับเพื่อ ทำให้อาหารเล็กลงต้องใช้น้ำย่อย ต่างๆเข้ามาทำหน้าที่ในการช่วยย่อย อาหารแต่ละประเภทที่เราทานเข้าไปด้วย นะครับ <coughs> ภาพนี้ก็จะเป็นภาพเนื้อหูรูดของกระเพาะอาหารนะครับ อ่าเรามาดูนะครับใน ในขณะที่เรารับประทานอาหารนะครับ บางครั้งเรามีอาการปวดท้องนะครับโรคเกิดจากโรคกระเพาะอาหารนะครับโรคกระเพาะอาหารเกิดจาก การกินอาหารที่มีรสจัด นะครับกินอาหารไม่ตรงเวลาอันนี้คือปัจจัยอื่นๆที่เกิดจากตัวเรานะครับกินอาหารเผ็ดจัด รสจัด อย่างเงี้ยก็จะก่อให้เกิด การระคายเคืองหรือเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้อันนี้คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารแต่มีสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ มีแบคทีเรียครับมีแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหาร นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้นะครับเดี๋ยวครูมีวิดีโอให้ดูนะครับ ซึ่งแบคทีเรียชนิดนี้นะครับเข้าไปทำลายไปทำให้เกิด เป็นโรคกระเพาะอาหารและเป็นสาเหตุของ การเป็นมะเร็ง ในเรื่องของกระเพาะอาหารได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
สวัสดีครับ โรคกระเพาะอาหารหมายถึงการเกิดแผลบริเวณกระเพาะอาหารโดยตรง หรือเกิดแผลบริเวณลำไส้เล็กส่วนต้น ซึ่งอยู่ติดกับกระเพาะอาหาร ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะประสบปัญหาอาการเป็นๆหายๆรักษาไม่หายขาด ซึ่งปัจจุบันเราพบว่าสาเหตุสำคัญอันดับหนึ่ง มาจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Helicobacter pylori โดยปกติแล้วกระเพาะอาหารจะมีสภาพเป็นกรดอย่างแรงทำให้แบคทีเรียส่วนใหญ่ถูกทำลายจนหมด แต่เนื่องจาก Helicobacter pylori เป็นแบคทีเรียที่มีลักษณะพิเศษ สามารถสร้างด่างมาหักล้างกับกรดทำให้สามารถอยู่และเติบโตในกระเพาะอาหารได้ และเชื้อนี้ยังเป็นสาเหตุโดยตรงในการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารและลำไส้อีกด้วย อาการของโรคกระเพาะอาหารส่วนใหญ่จะปวดบริเวณยอดอกหรือใต้ลิ้นปี่ ผู้ป่วยบางรายอาจจุก เสียด แน่น แสบร้อน หรืออาจปวดหลังรับประทานอาหารที่เผ็ดจัด หรือเปรี้ยวจัดเป็นต้น ครั้งต่อไปหมอจะมาพูดถึงการติดต่อของโรค และวิธีการรักษาเพื่อกำจัดเชื้อนะครับ คลิปนี้หมดเวลาแล้ว วันนี้สวัสดีครับ
โรงพยาบาลธนบุรี มิติใหม่ในการรักษาก้าวหน้าด้วยคุณภาพ
อ่านะครับ อันนี้ก็คือ เป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เกิด โรคกระเพาะอาหาร
สวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นก็ อยากให้พวกเรานะครับ ได้ ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการรับประทานอาหาร เพราะฉะนั้นการทานอาหารก็ควรจะทานอาหารที่ สะอาดสด ใหม่นะครับ ปรุงสุกนะครับ เพื่อป้องกัน พวกแบคทีเรียต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่จะส่งผลต่อการเกิด โรคกระเพาะอาหารนะครับ ที่เกิดจากแบคทีเรีย นะต่อไปนะครับ เมื่อ ร่างกายมีการ ย่อยนะครับ ทบทวนนิดนึงนะครับ จากปากนะครับ บดเคี้ยวอาหาร นะครับ บดเคี้ยวอาหารเสร็จนะครับ บดเคี้ยวอาหารส่งต่อผ่านหลอดอาหารเข้าสู่กระเพาะอาหารนะครับ จากกระเพาะอาหารมีการบดและมีการหลั่ง นะครับ น้ำย่อยนะครับ เข้ามา ช่วยย่อยนะครับ ในกระเพาะอาหารแล้วนะครับ หลังจากนั้นกระเพาะอาหารก็จะมีการบีบรัดและส่งอะไรครับ ส่ง อาหารที่ผ่านการย่อยจากกระเพาะอาหารนะครับ เข้าสู่ลำไส้ นะครับ ลำไส้เล็กนะครับ ลำไส้เล็กของคน นะครับ หรือว่า small intestine นะครับ เป็นรูปร่างเป็นท่อยาวถึง เจ็ดถึงแปด เมตร นะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ประมาณ หนึ่ง นิ้ว นะครับ แบ่งออกเป็น สาม ตอนนะครับ ตอนต้น ตอนกลาง และก็ตอนปลาย นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ลำไส้เล็กมีความยาวนะครับ เจ็ดถึงแปด เมตร ยาวมากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ลำไส้เล็กก็จะแบ่งเป็น สาม ตอนนะครับ ตอนต้น ตอนกลาง แล้วก็ตอนปลาย ภายในลำไส้เล็กเนี่ยนะครับ จะมีส่วนที่ยื่นออกมาเรียกว่าวิลไลนะครับภายในวิลไลจะมีเส้นเลือดฝอยและก็น้ำเหลือง นะครับจะช่วยในการดูดซึมอาหารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กเข้าสู่เซลล์ นะครับการย่อยอาหารในลำไส้เล็กนั้น เป็นการย่อยขั้นสุดท้ายนะครับซึ่งจะต้องอาศัยเอนไซม์จากลำไส้เล็กและก็จากตับ เห็นไหมจะมีตับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจากตับแล้วก็ตับอ่อนนะครับตับมีการย่อยอาหารประเภทแป้งไขมันนะครับ แล้วก็โปรตีน นะครับ แล้วก็ ยังมีน้ำดีซึ่งสร้างโดยตับแล้วก็สะสมไว้ในถุงน้ำดีนะครับอาหารที่ย่อยแล้วจะซึมเข้าสู่ ร่างกายเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายนะครับ อ่า ดูนะครับเดี๋ยวดูภาพต่อไปนะครับ อ่าลักษณะของลำไส้เล็กและก็ตับอ่อน นะครับ อ่า นี่นะครับ ลำไส้ส่วนต้น นะครับเรียกว่า ดูโอดีนัมนะครับ ส่วนกลางเรียกว่า เจจูนัมนะครับ ส่วนปลายเรียกว่าไอเลียมนะครับอันนี้คือลำไส้ ส่วนต้นส่วนกลางและก็ส่วนปลายนะครับกระบวนการ ย่อยนะครับ ร่างกายของ ของคนนะครับจะสร้างถุงน้ำดีไว้ที่ตับนะครับเพื่อ หลั่งน้ำย่อยนะครับมาช่วยในการย่อย นะครับอาหารในกระบวนการย่อยนี้นะครับจะย่อยที่ลำไส้เล็ก นะครับแล้วก็ส่วนของตับอ่อนก็จะมีการ หลั่งน้ำย่อยเข้ามาช่วยนะครับในการย่อยอาหาร นะครับ ดูตับลักษณะของตับคนนะครับนักเรียนจะเห็นว่าในตับมันก็จะมีถุงน้ำดีอยู่ นะครับ ถุงน้ำดีแล้วก็ จะมีท่อนะครับท่อน้ำดี เพื่อส่งน้ำย่อยนะครับในถุงน้ำดีนี้ก็จะมีน้ำย่อย นะครับเพื่อช่วยในการย่อยอาหาร นะครับย่อยในส่วนของลำไส้นะครับ ต่อไปนะครับลำไส้ใหญ่ นะครับ ลำไส้ใหญ่นะครับ large intestine นะครับก็จะมีแบคทีเรียตะกี้เราได้ได้ดูนะครับในในส่วนของโรคกระเพาะอาหารนะครับก็จะมีแบคทีเรียตัวร้ายนะครับอยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่ มีผลทำให้เกิด โรคกระเพาะนะแต่ในลำไส้ใหญ่ก็จะมีแบคทีเรีย ตัวดีนะครับหรือว่าอีโคไลนะครับ เป็นตัวช่วยในการย่อยกากอาหารนะครับได้เช่น B ช่วยย่อย บี สิบสอง และวิตามิน B ย่อยวิตามิน K นะครับลำไส้ใหญ่เป็นส่วนสุดท้ายของระบบ ย่อยอาหารนะครับอยู่ติดกับลำไส้เล็ก ตรงรอยต่อก็จะมีระหว่างลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่เนี่ยก็จะมีไส้ติ่ง นะครับติดอยู่ในลำไส้ใหญ่ ส่วนของไส้ติ่งเนี่ย ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยนะครับไม่ได้มีประโยชน์ใดๆต่อร่างกายเลยนะครับ เพราะแล้วก็มันไม่มีการย่อยอาหารในบริเวณนี้ด้วยนะครับ แต่จะมีการดูดซึมน้ำเข้าสู่ร่างกายนะครับและส่งกากอาหารไป สู่ทวารหนักนะครับ และกลายเป็นอุจจาระนั่นเองนะครับ ส่วนของลำไส้ใหญ่นะครับก็จะเป็นส่วนที่ มีการดูดซึมน้ำมากที่สุดนะครับมีการดูดซึมแร่ธาตุวิตามิน แล้วก็กลูโคส อ่านี่คือส่วนของหน้าที่ของลำไส้ใหญ่ นะครับ นั้น การดูดซึมอาหารนะครับเป็นกระบวนการนำเอาอาหารที่ย่อยนะครับจนเป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะครับเข้าสู่กระแสเลือด แล้วไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เริ่มจากบริเวณปากนะครับสรุปก็คือบริเวณปาก นะครับคอหอยแล้วก็หลอดอาหารซึ่งกระบวนการเหล่านี้นะครับไม่มีการดูดซึม นะครับหลังจากนั้นก็จะส่งไปสู่ กระเพาะอาหารนะครับกระเพาะอาหารก็จะมีการดูดซึมนะครับพวกแอลกอฮอล์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่ร่างกายเหล่านี้นะครับหลังจากนั้นเข้าสู่กระบวนการของลำไส้เล็กนะครับจากกระเพาะอาหารก็จะถูกส่งไปที่ลำไส้เล็ก ซึ่งกระบวนการย่อยอาหารที่ลำไส้เล็กเนี่ยนะครับจะมีการดูดซึมมากที่สุดอาหารทั้งหลายจะถูกดูดซึมมากที่สุดที่เจจูนัม นะครับเพราะมีวิลลัสมากที่สุดนะครับไขมันจะถูกดูดซึมที่เจจูนัมนะครับวิตามิน บี สิบสอง เกลือแร่ จะถูกดูดซึมที่ไอเลียม นะ นั้นกระบวนการดูดซึมต่างๆเนี่ยนะครับนักเรียนจะเห็นในภาพ นะ ต่อไป นะครับจาก กระบวนการต่างๆนะครับจะสู่บริเวณ ลำไส้ใหญ่นะครับหลังจากลำไส้ใหญ่ก็จะสู่ เข้าไปสู่ที่ ทวารหนักนะครับก็มีการขับถ่ายออกมาเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อหูรูดทวารหนักนะครับชั้นใน จะทำงานนอกเหนืออำนาจจิตใจนะครับมันจะเห็นว่า คนเราก็จะมีหูรูดทวารหนักถึงสองชั้นนะครับเปิดออกเมื่อร่างกายต้องการขับถ่ายนะครับเพราะฉะนั้นส่วนของลำไส้ใหญ่นะครับ จะเชื่อมต่อกับลำไส้ตรงนะครับแล้วก็ เชื่อมต่อกับทวารหนักนะครับ ซึ่งจะมีกล้ามเนื้อบีบตัวช่วยในการขับถ่ายหรือว่า ขับถ่ายกากอาหารออกมาเพราะฉะนั้นในกระบวนการย่อยอาหารจากลำไส้เล็กเข้าสู่ลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่มีการดูดซึมมากที่สุด นะครับดูดซึมน้ำเกลือแร่อะไรต่างๆนะครับกากที่เหลือจากการดูดซึมเหล่านี้ก็จะกลายเป็น อุจจาระหรือกากอาหารนั่นเองและถูกขับถ่ายออกมานะครับ เพราะฉะนั้น เราจะปฏิบัติตนในการดูแลรักษาระบบ อวัยวะของร่างกายเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ ระบบ การย่อยอาหารของเราได้ยังไงบ้าง นะครับ อันดับแรกข้อที่หนึ่งก็คือ รับประทานอาหารนะครับให้ครบทุกประเภทในแต่ละมื้อและก็รับประทานอาหารแต่พอควรไม่มากหรือน้อยเกินไป นะครับโดยเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับพูดถึงบอกนะครับว่ากระบวนการเริ่มแรกก็คือการเคี้ยวอาหาร นะครับเคี้ยวอาหารให้ ละเอียดนะครับไม่ต้องรีบกินนะครับบางคนนะครับ ติดเกมเล่นเกมหรือใช้คอมพิวเตอร์อยู่นะครับไม่มีเวลากินอาหาร กินอาหารไม่ตรงเวลา หรือว่ารีบกินนะครับเคี้ยวคำสองคำก็กลืนไปเลย อันนี้นะครับก็จะมีผลต่อร่างกายนะครับทำให้ร่างกายโดยเฉพาะส่วนของกระเพาะเนี่ยทำงานมากกินมากไปได้ไหมกินมากไปก็ไม่ดี กินน้อยไปก็อาจจะไม่เพียงพอต่อ ความต้องการของร่างกายเพราะฉะนั้นกินอาหารให้พอดี นะครับกินอาหารให้ครบมื้อกินตรงเวลา แค่นั้นเองนะครับไม่กินมากหรือกินน้อยเกินไปเคี้ยวอาหารให้ละเอียด นี่คือการดูแลรักษาระบบ ย่อยอาหารของเรานะครับสอง รับประทานอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ นะครับเพราะถ้าอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ นะครับ อาหารที่มันสะอาดเนี่ย นะครับ เราก็จะมีโอกาสในการเกิดโรค ท้องเสียอะไรต่างๆเนี่ยนะครับได้น้อยเกิดโรคกระเพาะที่เกิดจากแบคทีเรียได้น้อยเพราะฉะนั้นอาหาร ต้องทานที่สุกใหม่ นะครับไม่ใช่อาหารที่ร้อนจัดนะครับอันนั้นร้อนจัดก็มีโทษต่อร่างกายอีกนะครับ ไม่รับประทานอาหารพร่ำเพรื่อจุกจิกแต่ต้องทานตรงเวลา นะครับอย่ารีบรับประทานอาหารขณะที่กำลังเหนื่อยๆ อย่างเงี้ยนะครับเพราะเวลาเราเหนื่อยๆเนี่ยเราจะกินได้น้อยเรากินน้ำเยอะพอกินน้ำเยอะเราก็กิน อาหารได้น้อยลง นะครับร่างกายก็ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเวลาที่ออกกำลังกายหรือไปเล่น มาเหนื่อยๆนะให้พักกินน้ำอะไรให้สักพักแล้วก็กินอาหาร นะครับกินอาหารให้เพียงพอไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดเกินไปนะครับครูบอกไปแล้วนะครับว่าอาหารที่มีรสจัดก็มีผลต่อร่างกายทำให้ร่างกาย เกิด การระคายเคืองเกิดแผลในกระเพาะอาหาร นะครับก็เกิดเป็นโทษเกิดเป็นโรคกระเพาะอาหารอีกนะครับ ถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาสม่ำเสมอ นะครับเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยเวลาที่เรากินอาหารทุกวันนะครับกินทุกวันร่างกายก็ต้องมีการขับกากอาหาร หรือเศษอาหารที่มันนำไปใช้แล้ว นะลำไส้มีการดูดซึมที่ลำไส้เล็กส่งมาลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่ดูดซึมนับน้ำไปใช้ในเกลือแร่ต่างๆเข้าไปสู่ในร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์แล้วที่เหลือก็เป็นกากอาหารแต่ถ้าเรา ไม่ขับถ่ายหรือวะสองวันขับถ่ายทีหรือขับถ่ายไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยก็จะมีผลต่อ ทวารหนักหรือว่าลำไส้ใหญ่เพราะอะไรอาหารกากอาหารที่ถูก บีบตัวและดันดันดันนะครับไปบดอัด นะครับแล้วเราไม่ถ่าย ก็จะทำให้ขับถ่ายได้ลำบากขับถ่ายยาก นะก็จะทำให้ เกิด โรคนะครับอย่างริดสีดวงอย่าง ปวดท้องอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีผล นะ ทำให้เกิดการขับถ่ายได้ลำบาก นะครับงั้นเรามาดูนะครับในเรื่องของแบบฝึกหัดนะครูก็มี การบ้านนะครับการบ้านให้นักเรียนนะครับนักเรียนเวลานักเรียนได้ดูนักเรียน เปิดสไลด์ค้างไว้เปิดวิดีโอค้างไว้แล้วก็ให้จดนะครับให้จดไว้ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดนะครับตั้งแต่ลิ้นน้ำลายหลอดอาหารโดยจับโยงนะครับให้ขีด เส้นโยงนะครับว่าลิ้น เนี่ยตรงกับข้อไหนมีความสัมพันธ์กับข้อไหนมากที่สุด นะครับในระบบย่อยอาหาร นะหน้าที่ของ นะด้านซ้ายก็จะเป็นหน้าที่ของ อวัยวะต่างๆนะครับมันสัมพันธ์กับ การทำงาน ทางด้าน ขวามือเนี่ยนะครับให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ นะครับข้อความที่มีความสัมพันธ์กัน นะครับฝากให้นักเรียนไปทำการบ้านนะครับลงในสมุด นะครับลงในสมุดอ่าแล้วก็เดี๋ยวเปิดเทอมเรามา ตรวจดูกันนะครับแล้วก็มาเฉลยด้วยกันนะครับเวลาที่เรามาเรียนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเนื้อหาต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของ เอ่อ ระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับระบบขับถ่ายปัสสาวะอีกรอบหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับครูก็ฝากการบ้านให้กับนักเรียนนะครับได้ ลอง ลองทำจับคู่ความสัมพันธ์นะครับระหว่าง ข้อที่หนึ่งถึงเจ็ดด้านซ้ายมือแล้วก็กถึง ข้อกอไก่ถึงชอช้างนะครับด้านขวามือนะครับ อวัยวะที่มีความสัมพันธ์กับหน้าที่ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอให้นักเรียนโชคดีทุกคนนะครับก็มีความสุขกับการเรียนแล้วก็ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งนะครับอย่าลืมทำการบ้าน นะครับ วันนี้ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนครับสวัสดีครับ